คือถ้าเข้าใจถึงระบบการเมืองในโลกของแต่ละประเทศและเข้าใจถึงสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเวลาคุณต้องการจะพัฒนาประเทศเนี่ย คุณจะเข้าใจแล้วว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้เรื่องต่างๆที่มีการถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ ประเทศที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากการที่ผู้นำที่มีอำนาจเด็ดขาดในยุคที่เป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วแต่ แต่ว่าเด็ดขาดในการสั่งการให้มีการเดินหน้าสร้างโครงการใหญ่ๆซึ่งนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่สำคัญทางด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทางสังคม ดูจีนดิฮะ ดูสิงคโปร์สิฮะ ดูอเมริกาในยุคที่เขาสร้างประเทศนี่ฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันคนละเรื่อง กับการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจในสังคม ที่ปฏิรูปกันอยู่วันนี้คือปฏิรูปโครงสร้างอำนาจในสังคมเพื่อให้มีวิธีการ แบ่งก้อนเค้กแห่งอำนาจอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับกลุ่มต่างๆชนชั้นต่างๆอย่ามโนและอย่าคิดว่าที่เราปฏิรูปกันอยู่เป็นการปฏิรูปเพื่อนำไปสู่การยกประเทศไทยออกจาก middle income trap แล้วไปอยู่ในกลุ่ม OECD อะไรอย่างนั้นยกประเทศไทยออกจากความเป็นไทยแบบค่อยๆเติบโตแล้วให้โตแบบก้าวกระโดดเหมือนสิงคโปร์หรือเกาหลีใต้หรือไต้หวัน ไม่ใช่ว่าเราควรจะเป็นอย่างนั้นเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าอย่าไปมโนว่าเราจะเป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจรอบรวมว่าเราพูดถึงรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะมีการร่างออกมามันเป็นอย่างที่ผมพูดในช่วงแรก Tug of War หรือการชักเขย่อกันทางการเมืองระหว่างขั้วอำนาจต่างๆในสังคมไทยเนี่ยมันก็สะท้อนออกมา ในเนื้อหาในรัฐธรรมนูญที่เราได้ จะเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความประชาธิปไตยมากหรือน้อยสเปกตรัมนี้มันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมามันอยู่ที่ว่าใครร่างครั้งนี้เป็นฝ่ายที่ จะเชื่อมั่นในการใช้อำนาจขององค์กรอิสระและฝ่ายตุลาการและพรรคราชการพรรคข้าราชการ มันตรงกันข้ามแน่นอนสมมติถ้าคุณให้อาจารย์วรเจตน์มาร่างรัฐธรรมนูญใหม่มันเนื้อหามันคนละขั้วกันเลย มันเป็นขั้วนี้ที่จะไกด์การใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นอย่ามโนว่ามันมีอะไรนอกเหนือไปมากกว่านั้น ส่วนเรื่องของการพัฒนาประเทศในระยะยาวเนี่ย การยกไทยออกจาก middle income trap ธรรมดาแล้วไปเป็น OECD ไปเป็นประเทศที่สามารถแข่งขันกับพวกสิงคโปร์พวกเกาหลีใต้พวกญี่ปุ่นได้เนี่ย อันนั้นมันคนละเรื่อง